สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 40 40 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 64 64 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 564 564 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า